สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับกลุ่มเกษตรกรบ้านหนองมะหาดนะคะ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธรรมเกศรล่วงพลนะคะเป็นสมาชิกกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองมหาดค่ะ
เรามากับทางอุตสาหกรรมด้วย ทางอุตสาหกรรมก็คือมีจะทำโครงการเอ่อเหมือนพัฒนาแล้วก็แปรรูป
ใช่
พัฒนาอะไรยังไง
คือที่มาอาจารย์ก็มาพัฒนาสติกเกอร์ คือเรามีตัวผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เรายังไม่มีสติกเกอร์ เราก็เลยให้อาจารย์มาแนะนำเกี่ยวกับสติกเกอร์แล้วก็
ค่ะ อืม
รายละเอียดในการขายอย่างเช่นเราเรายังตั้งราคาไม่ไม่ไม่ได้เต็มที่อ่า
อืม ก็คือในเรื่องของการตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วที่เขาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนเอ่ย
เอ่อเป็นตัวใหม่ก็คือหมูเอ่อต้มชมวงที่ออกเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ
ค่ะอ๋อ คือปกติเราจะเห็นหมูชมวงที่เป็นสีแดงๆ ที่จะมีพริก
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เรา
อันนี้คือพัฒนาเป็นแบบ
ตัว
ให้ให้เด็กหรือว่าคนที่ไม่กินเผ็ดทานได้
ให้เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุที่ทานเผ็ดไม่ได้ให้ให้ให้รับประทานได้ค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือของกลุ่มเนี่ยเราจะใช้ใบชะมวงอันนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เรายังใช้ไม่ได้จะเราจะใช้ส่วนที่เป็น สามสี่ใบ สี่ใบขึ้นไป
อ๋อจะเป็นใบอ่อนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใบอ่อนเนี้ยรสชาติเขาจะเอ่อมันจะออกฝาดๆนิดนึงเอามาทำก็คือเราจะมาปิ้งไฟ
ค่ะ
ถ้าบางครั้งไม่ได้ปิ้งไฟก็คือจะมาคั่วก่อนอ่าส่วนวัตถุดิบก็คือเราจะใช้สะโพกหมู
อืม
นะคะติดมันนิดๆแล้วก็ส่วน เครื่องปรุงต่างๆก็มีข่ามีตะไคร้มีหอมกระเทียมอ่าพริกไทยพริกเราจะไม่ใส่เพราะว่าเผ็ดเกินไปสำหรับเด็กเราอันนี้เป็นสูตรต้มเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
ส่วน ค่ะเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้ว
อ่า
อร่อยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ชื่อแขกค่ะ อยู่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองมะหาดค่ะ
กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเนี่ยคือมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
คือเอาชาวบ้านที่ว่าว่างงานแล้วก็มาคุยกันปรึกษาหารือกัน
หมายถึงว่าในการที่จะทำเมนูหมูชมวงเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ใบชะมวงก็มีมีอยู่กับท้องถิ่นใช่ไหมคะ อาหารภาคตะวันออกอะค่ะ
ชื่อเอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ รสชาติของหมูชะมวงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รสชาติดีนะกลมกล่อม ของหล่อค่ะ
ค่ะ บรรจุภัณฑ์เป็นยังไงบ้างคะ
สวยอยู่ ก็เรียบร้อยดี
ค่ะ แนะนำตัวก่อนค่ะ
เขียว
ค่ะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องตัวฉลากบ้างคะ ฉลากบรรจุภัณฑ์
ก็ดีอ่ะ สดใสนั่นดี
ตัวหนังสือเรามองอ่านชัดไหมคะ
ชัด
ส่วนประกอบอะไรพวกนี้ก็คือละเอียด
ละเอียด
ค่ะ
เอ่อชื่อเอนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านหนองมหาดนะคะ กลุ่มของเราจะมีผลิตภัณฑ์สองอย่างนะคะ ก็จะเป็นแกงหมูชมวงกับหมูต้มใบชมวงนะคะ ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ อยากซื้อไปลองชิมเอ่อสั่งซื้อได้ทาง Facebook บ้านหนองมหาดนะคะ แล้วก็ add ไลน์ที่สติกเกอร์ได้เลยค่ะ
หมูชะมวง อันนี้ก็คือใบชะมวง หมูอันนี้เราเป็นชิ้นส่วนยังไงบ้างคะ เป็นสะโพกติดมันติดหนัง
ติดหนังสะโพกติดหนังเวลาเราสั่ง
วิกเถน อันนี้หมูแท่ง
แต่ถ้า บางคนก็จะเอาหมูสองชั้น แต่สองชั้นบางทีมันติดมันเยอะ เราก็เลือกเป็นสะโพกแต่ให้ติดหนังนิดๆเพื่อจะได้นุ่ม
อืม พี่อันนี้ใบอะไรอ่ะ
ใบชะมวงค่ะ คือคือเวลาใช้อะค่ะก็คือจะใช้ประมาณใบที่สามใบที่สี่ของยอด
อ่า
ถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือใช้ได้ค่ะ ชิมนะคะ
เอ้ยกินจริงหรือเปล่าคะเนี่ยเมื่อกี้กินน้อยมากนะ
อร่อยเปรี้ยวๆกินเหมือนผลไม้ไม่ค่อยสุกอะ
หรอ เฮ้ยอันนี้ฉีกกินเลยเหรอ
อืม